โอเคนะท่านผู้ชมก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ ผมก็ขอแนะนำเพจ James ch TV ท่านผู้ชม วี สอง นะสำหรับคนไหนที่ยังไม่เข้าก็สามารถกดเข้าได้เลยที่ใต้ล่างคลิปนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็หรือว่าถ้าขี้เกียจที่จะกดใต้ล่างคลิปนี้สามารถค้นหาได้ที่ ช่องข้อความของ Facebook นะ เขียนว่า เจ ซี ที ดอท จี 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 โอเค ในเพจเพจนี้จะแจ้งเตือนเกี่ยวกับ YouTube หรืออะไรต่างๆที่ผมจะลงหรือวันที่ผมไม่ลงคลิปหรือผมหายไป ก็จะมาแจ้งไว้ที่เพจนี้ ก็ขอความร่วมมือท่านผู้ชมให้เข้าเพจนี้เยอะๆกันด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลย โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่กับผม James ch TV กันอีกเช่นเคย แล้วเราก็อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะท่านผู้ชม และในวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดนะท่านผู้ชมนะ เอาชีวิตรอดอ่า mod วันพีชนะท่านผู้ชม เออ ก็ช่วงนี้ก็ฝนตกหน่อยนะ ก็จะคลิปก็จะลงน้อยลงเพราะเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาอัด แล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาตัดสักเท่าไหร่นะ ช่วงนี้ใกล้สอบแล้วด้วย โอเค ผู้ชมนะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ โอเค เดี๋ยวเราไปนั่นกันเลยนะผู้ชมนะ ไปเริ่มดูคลิปกันเลยนะ เราจะมาเอาชีวิตรอดยังไง ไปดูกันเลย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องหาไม้สร้างบ้านก่อนนะทำร้านคราฟนะท่านผู้ชมนะ วิธีการหาผลปีศาจมันก็รู้อยู่นะท่านผู้ชมนะ เออ เราตัดไม้ก่อนเลย ตัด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  เราจะมาสร้างบ้านเป็นเรือนะผู้ชมนะ เรือโจรสลัด อืม รีบตัดหน่อยดิ แล้วเราจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ว้าว สุดยอดไปเลยนะผู้ชม นี่ตัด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  โอเค เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนนะ ทำการคราฟไม้ ปึ๊บ อ่า โต๊ะครับมา โอเค วางไป เราทำ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เอาขวานกันนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าจะได้สะดวกในการตัดไม้นะท่านผู้ชม เราต้องใช้ไม้ในการสร้างบ้านเยอะเลยนะ ขั้นตอนแรกต้องหาที่ที่อยู่ทะเลท่านผู้ชม เพราะโจรสลัดเขาไม่อยู่บนบกกันหรอก เออ แล้ว mod นี้ก็มีผลปีศาจด้วยนะเขาจะเรียกว่า mod วันพีชเลย แต่ อี พี แรกก็น่าจะไม่ต้องการผลปีศาจหรอกมั้ง มั้งนะ ไม่แน่ใจ โอ้ ไม้ดี ไม่ไม้สวยนะทำแบบนี้ไม้สวยนะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดต้นไม้ตอนนี้ให้เสร็จก่อนละกัน โอเค เอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก่อนละกันนะท่านผู้ชมนะ โอเค แต่เราต้องไม่คราฟเป็นไม้นะท่านผู้ชมไม้จริงไม้ตรงนี้ไม่ค่อยสวยทำบ้านไม่ค่อยสวยนะพูดจริงเดี๋ยวไม้ต้องเป็นไม้ตัวนั้นนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะเอาคราฟเป็นไม้ตัวนี้เฉย โอเค ครับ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  เหลือสักนิดนึงแล้วกัน โอเค กด จากได้ดูแผนที่แล้วนะ ท่าเรือก็อยู่ใกล้ๆนี้ใช่ไหม เดี๋ยวต้องขุดของไม้สวยๆเนี่ยต้นไม้ต้นเนี้ยไม้สวยนะ เอ้ยผมอยากได้ไม้นะวะไม้ไม้โอ๊กวัว น่าจะดีกว่านี้นะ อยากขุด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  ท่านผู้ชมขออนุญาตขุดนะ ว้าวเจอบ๊อบบี้นะท่านผู้ชม บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ในเดทเราจะยังไม่ปะทะนะเพราะว่า มันจะนั้นนะ อาจมีสิทธิ์ที่โดนมันเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงนั่นไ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 ง อย่าใจเย็นงอน ใจเย็นก่อนดีวะ โอ้เกินรีบเกินไปเปล่าโอ้ผมลืมบอกไปว่าผมลืมเลือกเผ่านะญาติเลือกเผ่ากด R นะผู้ชมนะเราจะไม่สุ่มเผ่านะเราจะเป็นโจรสลัดนะผู้ชมแล้วก็ เราจะเป็นเออคนนะแล้วก็เป็น หมัดนะสายดาบเออปึ๊บโอเค เลือกเผ่ามาที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้กด R เพื่อดูนะตอนนี้แล้วก็ได้อะไรนะ อาจจะไม่ได้แล้วแล้วเงินเบรีได้หนึ่งบาทนะโหอะไรจะเศร้าขนาดนั้น โอเค ขออนุญาตจัดไม้ตัดทุยตัดไม้ต่อนะ โอเคท่านผู้ชมผมว่าแค่นี้ไม้คงยังไม่พอนะแต่เราต้องล่าสัตว์กันก่อนเลยโอ้ยกระตุกไหมเนี่ยกระตุกกระตุก frame rate เท่าไหร่เนี่ยใจเย็นนะ frame rate นะ นี่แหละ Minecraft แล้วยังกระตุกขนาดนี้แล้วผมไปเล่นเกมแบบพวกภาพสวยๆระเบิดอย่างเงี้ยมันจะไม่พังกันหรอคอม โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฟรมเฮ้ย ใจเย็นก่อน เอ้ยเราต้องหาไม้ที่หนึ่งนะเอาว่าสามสิบสองไม้ว่ายังไม่พอนะผม เพราะการสร้างเรือมันต้องใช้ทรัพยากรเยอะนะ โอเคเดี๋ยวผมว่าขออนุญาตตัดไม้ให้ได้สักประมาณหนึ่งชุดก่อนละกันนะ โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้เกือบตายเมื่อกี้เราซอมบี้ไล่แดกนะตอนนี้แล้วก็ผมว่ามาขุดฐานเป็นหนึ่งไม้ก็หกสิบสี่บล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวต้องทำเตาเผานะแล้วข้างในก็มี skeleton ด้วยโคตรแบบ เชี่ยเลย จริงๆนะ น่ากลัวสัส ถ้าได้ผลปีศาจเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้กันนะ เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องทำดาบด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราทำดาบหินเนี่ยนะ เอาจริงควรคิดได้นะนะเพราะว่าดาบหินมันมี skill นะผู้ชมไม่สิเพราะเราเราเป็นสายดาบใช่ไหมเราเป็นนักดาบ เรา craft ก่อนนะ ยัด craft แป๊บนึง หิน โอเค เฮ้ย ใจเย็น เยอะไป โอเค ตามหินนะ แพ็คเอาเนื้อไว้ตรงนี้ โอเค อ๋อ กด R นะผู้ชม อ่า เอ้า ยังไม่ได้ skill โอ้ให้ตายซาร่า ตั้งนะผู้ชม โอ้โห ไม่ยืนตรงนั้นเลยจริงๆ การครับเตาเผานะ เตาเผา ก็ทำการใส่ฟืน เข้าไปซะ โอ้ อย่านะเว้ย เดี๋ยวต้องทำที่อยู่ตรงแถวนี้ก่อนนะผู้ชมเอาชีวิตรอด คนแก่ก็ไม่พอเดี๋ยวประเด็น แม่งมาละแม่งมาละ ตายหาไปเนี่ย เจียละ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  เรียบร้อยผู้ชม เอาวะ สวย สวย ขอแดกก่อนได้ไหม ขอกินก่อนขอกินก่อน อ๋อจะตาย เออขอนิดนึง อันเดียวโอเค โอเคสวย สวยสวย เอ้ยผมต้องเผาถ่านไฟได้คือเราเป็นโจรสลัดที่แบบสุดง่อยมาเลย นะ น่ากลัวนะเสียงถ้ำนะมีสไปเดอร์แมน จริงผมไม่อยากเสี่ยงเข้ามาในถ้ำแบบอย่างนี้นะเพราะเราไม่มีทอสนะผู้ชมเราต้องคราฟทอสก่อน คืนจริงต้องผ่านคืนนี้ให้ได้ไปถ้าผ่านคืนนี้ไม่ได้คือเราจะเป็นจุดที่ย่ำแย่ที่สุดเลยโอเคขั้นตอนแรก เอาเนื้อก่อน ธนูเก็บไว้เอ่อบล็อกบล็อกบล็อกนี้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้อันอันนี้เก็บเหมือนกันอันนี้ไว้ข้างตัวโอเค เราต้องทำการเอ่อ หาแกะ ใช่เราต้องหาแกะ เราจะเจอแกะไหมเนี่ย ถ้าเจอแกะชีวิตเรารอดนะเอาจริง จริงเลยผมว่าผมเก็บของพวกนี้ไปด้วยดีกว่า ป้องกันการตายนะ จริงไม่ต้องเพราะว่าผม save ที่นี่ไปดีกว่า save ที่นี่ไว้ เหมือง เหมือง โอเคเหมืองเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน โอเคยืนยัน นี่เป็นเหมืองนะผู้ชมนะผม save เป็นเหมืองแล้วเพราะนั้นผมจะกดตัวกดตัว ใจเย็นกด N นะเห็นไหมมันก็สามารถ warp มาเหมืองได้นะ เคลื่อนย้ายเนี่ยเรียบร้อยเห็นไหมโอเค เพื่อป้องกันอันตรายนะผู้ชมนะการที่เราจะตายห่าตายโหงอะไรเงี้ย ถึงมันจะดูโกงไปหน่อยต้องขออนุญาตใช้การ warp นะเพราะว่า เผื่อผมเจอโจรสลัดเอ้ยพูดถึงปุ๊บก็เจอเลยแบบ พอดีเลย เอ้ยเอ้ยสวยสวย นี่สวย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  โอเคเราทำการวาร์ปไปเลยนะ ไปโอเค ครับครับครับท่านผู้ชมต้องคราฟนะ ขั้นตอนแรกขนแกะโอเค ไม้ไม้โอ๊กไม้โอ๊ก ต้นไม้ มีแปรรูปอ่ะอันนี้แปรรูป รู้สึกสีบยาหล่อน โอเคเราครับเตียงแล้วต้องนอนนะผู้ชมเดี๋ยวเราทำการขุดข้างบนก่อน ไม่ใช่อะไรหรอกท่านผู้ชมเดี๋ยวมันแบบตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบหายไว้วอนนะ สวย โอเค อันนี้แล้วก็ขุดขุดย้ายที่ย้ายที่ เอ้ยอีกอัน เอ้ยเอาจริงๆต้องขุดขุดหินอีกนะ เราต้องมาทำอันนั้นด้วยชุดหินนะ จริงๆอ่ะโอเคเอาแค่นี้น่าจะพอนะถ้ารู้ว่ามันเก่าเลย โอเค ขั้นตอนแรกต้องทำ ขวานหินนะ โอ้ให้ตายเหอะซาร่า โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ขวาน ปึ๊บอีกแอคโอเค ทำการขุดเลย สวย ย้ายถิ่นฐานนะผู้ชมผมไม่รู้ว่าในนี้มันจะมีอะไรไหมเราต้องลองเข้าไปดูไหมเราสำรวจก่อน ไปสำรวจสำรวจสำรวจ อันที่น่ากลัวสุดก็น่าจะเป็นไอ้นี่นะ เออขอบล็อกดินหน่อยสักเอาสักบล็อก ขอท้าสักหน่อยไหม จัดตีรออะไรจัดตีรอจัดตีรออะไร สวยแตก รู้สึกเหมือนเอาชีวิตรอดธรรมดานะเอาจริงถ้าผมจะหาผลปีศาจผมก็หาได้นะตอนนี้แต่ว่ามันจะดูไม่เร้าใจนะผู้ชมจริงไหม เพราะฉะนั้นเราจะค่อยหาผลปีศาจนะโอเค ดูดู คือต้องไปทะเลผู้ชม ทะเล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  ขวาดูอยู่ไหน สวยสวย ใจเย็นใจเย็นกันอืมอืม อืม สวยสวยจะตายห่าอยู่แล้ว ต้องต้องล่าเนื้อเพิ่มต้องล่าเนื้อเพิ่มนะผู้ชมอ่ะนี่หมู สวย อ่าพังแล้วแหละ สวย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  คือต้องเราไม่ทำอย่างนี้โอ้โหเย่เลยเนี่ยเย่เย่เย่ เย่ อ๋อนี่ไงไม้ที่ผมว่าจะไปประดับมาเราต้องเอ่อขุดไปสักนิดหนึ่งก็น่าจะไม่ไม่เสียหายนะ โอเค เย่ว่ะ แย่มากๆเลย อ่าแล้วผมจะมีการเล่นเบื้องหลังแล้วนะเขาเรียกว่าอะไรเล่นแบบตามไว้เผื่อนะคนที่อยากดูก็ไปดู stream ได้ที่ Discord นะ นั่นแหละนะ ไปได้ โอเคเดี๋ยวขอขุดต้นนี้ต่อเลย อี พี แรกผมไม่อยากหาผลปีศาจผมอยากสร้างเรือก่อนเว้ยเอาไว้เก็บผลปีศาจถ้าผมตายขึ้นมาก็ชิบหายไปบอดอะไรเงี้ย โอเค เท่านี้ไม่รู้จะพอไหมนะเดี๋ยวขอขอเอามาชิ้นนิดนึง สักต้นอีกสักต้นขออีกสักต้น ใช่ใช่สักต้นไปไปมามันจะหลายต้น นี่เป็นถ้ำมันนะผู้ชม นี่เป็นถ้ำที่เราออกมาเมื่อกี้นะ โอเค ฟาร์ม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  โอเค ก็มีอยู่สี่บาทท่านผู้ชมเยี่ยม สี่เบลี แล้วเมื่อกี้เราทิ้งเอออ๋อเนี่ยเจอละ สวยเก็บไว้ ทำการขุดเก็บไว้ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ตัวหินนะก็เพราะว่าผมว่าจะใช้ตัวเก่าให้เสร็จก่อนเลยโอเคเก็บพวกนี้ไว้นะ พวกโต๊ะคราฟอะไรเงี้ยเอาเก็บไว้ เอาไว้ของจำเป็นอ่ะ เนี่ยน่าจะจำเป็นสุดละ โอเคออกเดินทางสู่ทะเลนะผู้ชม ข้างหน้ารู้สึกมันจะมีบ่อน้ำทะเลป่าวะเรา มุ่งหน้าสู่ทะเลนะ ทะเลทะเล ถ้าเราเจอพวกกองทัพเรือแล้วก็ไม่แย่เลยนะ โจรป่า โจรสลัดนะผู้ชม โอเคผมว่าจะตบโจรสลัดสักหน่อยขอกินบัฟเลือดตัวเอง สวย พร้อมยังเจมพร้อมยังพร้อมยัง ยังตบโจรสลัดให้หงายไปเลย ผมรู้สึกว่ามันกระตุกกระตุกมาไหมท่านผู้ชมคิดว่าว่าไหมกระตุกนะว่ากระตุกมากเฟรมเหลือเท่าไหร่เนี่ย แค่แค่สิบสองเฟรมนะก็ใช้ได้อยู่ ยังไงกองทัพเรือท่านผู้ชม เฮียไปหาไปเร็ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโหโหเกิน มันมาท่านผู้ชม สวยแตก จริงๆเดี๋ยวพวกนี้ จริงเลยเฮ้ย ตอนนี้เรายังไม่มีผลปีศาจเราสามารถลงน้ำได้นะเอาว่าเราเราขับเรือก่อนผู้ชม ขับเรือลงไปเกาะใหม่ท่านผู้ชม New World นะ ถ้าเราเจอเจอโจรสลัดเรายึดเรือเลยนะผมว่าจะยึดเรือโจรสลัดแม่งเลยง่ายดี โอเคเดี๋ยวเราต้อง ขับเรือใช่ใช่ใช่ โอเคขับเรือขับเรือขับเรือ สวย น่าจะพาเราออกทะเลได้นะโอ้โหไม่ต้องการดับดับ โอ้ เฮ้ยตายหาไปแล้วหนึ่ง เอาว่าเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านเสร็จเราค่อยล่าโจรสลัดเอ้ยกองทัพเรือนะผู้ชมนะ รัฐบาลโลก ผมว่าอยากเจอไอ้นั่นนะมาริฟอร์ดนะผู้ชมอยากเจอมาริฟอร์ด ผมว่าจะ mark มาริฟอร์ดไว้ด้วยเรามาตีนะ โอเคเราต้องมุ่งหน้าสู่ทะเลอันกว้างนะผู้ชมเพื่อเราจะไปตามหาเรือโจรสลัดหรือเรือกองทัพเรือแหละ ขอสักเรือนะแล้วปะทะเลยนะ เอ้ยจริงของเรายังไม่พร้อมนะต้องหาเหมืองก่อนจริงๆนะ จริงๆเลย ต้องหาแร่ไว้อะไรข้างล่างเมื่อกี้เห็นแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาจริงดิเอ้ยผมลืมไปว่าในทะเลระวังเจ้าทะเลนะ ใต้หาได้เลยนะผู้ชมนะ นั่นไง นั่นไง แม่งดักรอเลยแบบไปละไปละการออกทะเลมันลำบากอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะการที่เราจะไปสู้มันได้ก็ยากนะ เพราะอะไรเพราะเรา ไม่ใช่คนที่มีผลปีศาจที่ไปต่อกรกับมันได้ เอาจริงผมไม่อยากหาผลปีศาจตอนนี้เลยนะ ช่วยจริงใจ เอาว่าเราอยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกันนะ สวย ต้องคาบกระเป๋าแหละผมไม่ได้ลงมัดกระเป๋ามาเลยดิขอทับเรือหายแล้ว ตบแม่ง ย่อ ย่อแตก สวย สวยเอาไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ใจเย็นก่อน สวยแตก นะแกะ เอาเมื่อกี้แกะอยู่นี่นะเมื่อกี้ ไหนแกะ จะไปไหน เฮ้ยอะไรระเบิด เกิดการระเบิดขึ้นท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่ไหวนะอันเนี้ย โอ้ยเอาว่า ขี้หนาวะเอาว่าผมหาผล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 ปีศาจก่อนได้ไหมอย่าอู้ อู้ เอาใหม่ ตัดภาพตอนของฟูแล้วกัน โอเคท่านผู้ชมเอาว่าแค่นี้ก็น่าจะฟูแล้วผมว่าขออนุญาตหาผลไม้ปีศาจเลยด้วยกัน นะ เพราะวันแรกต้องหาแหละจังหวะนี้ แอปเปิ้ลเกินไปไม่ไหวเลย เอาแอปเปิ้ลไม่เอาแอปเปิ้ลเอ้ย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 ผลโกโลโกโลเหรอเฮ้ย ผลสายฟ้าท่านผู้ชม Jesus Jesus ผลสายฟ้า Jesus ผลสายฟ้าเลยโอ้ จัดนะ ผู้ที่ครอบครองสายฟ้านี่นี่ไงผู้ชมเราก็ได้ เพราะว่าขออนุญาตเลือก skill ใส่แล้วกัน อีสุด นี่เจมส์นายก็เป็นผู้ที่ทำลายล้างทุกอย่างไว้ที่เรียบร้อยไปแล้ว โอเคท่านผู้ชมแล้วก็กลับมาจุดที่เราเสียชีวิตล่าสุดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้นั่นใครวะนั่นใจเย็น เพราะว่าผมขออนุญาตเอ่อ นอนนอนนอน แล้วต้องเดินทางวันใหม่นะผู้ชมนะ เพราะว่าต้องหาเหล็กเหล็กให้ได้ต้องไปเหมืองนะผู้ชมต้องไปเหมือง ไปดูแผนที่แล้วไม่น่าจะมีเหมืองนะแต่มีแม่มดอะไรน่ากลัวชิบหายเลย โอเค ตอนนี้เราก็ได้ผลโกโลโกโลมาแล้วนะผู้ชมนะท่านผู้ชมก็คือผลสายฟ้านะ การที่จะมีใครมาต่อกรกับเราก็จะยากหน่อยนะท่านผู้ชม โอเค แล้วว่าคลิปนี้ผมว่าไม่ได้ทำอะไรได้นะตอนนี้เราก็มีเงินเบรีอยู่ที่เท่าไหร่ว่าช่างมันเลย แต่ว่าเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนเถอะ โอ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องว่าต้องเดินทางต่อไปเรื่อยเลยแล้ว ไม่เจอเหมืองอ่ะนี่ไงเหมือง นี่คือพลังผลโกโลโกโลโกโล ผมไม่อยากจะทำลายล้างที่นี่เลยจริงนะ ผลสายฟ้าทำลายล้าง เอ้ยเจอถ่านพอดีเลยเราต้องขุดถ่านด้วยนะ ขออนุญาตขุดถ่านแป๊บ นี่ดูคลิปหายเลย Creeper โอ้คนสายฟ้านี่ทำเราไม่เป็นอะไรนะท่านผู้ชม เอาจริงโคตรโกงจริงๆนะ โกงมากผมบอกเลย คนสายฟ้าแม่งโกงจริง ใครจะไปคิดว่าผลไม้จะ drop เร็วขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ยของดีท่านผู้ชมเจอเหล็ก ใช่ใครจะคิดว่าจะมาเจอเหล็กในที่ที่มีถ่าน ใช่แล้วเป็นผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะ ได้เหล็กมากี่ก้อนเนี่ย เยอะนะ ผมว่าจะว่าจะทำโล่ทั้งไหนนะเอาจริงไม่จำเป็นต้องทำโล่หรอกจริงนะ นี่แหละที่ทำไมทำไมผมถึงไม่กินผลไม้ปีศาจแต่เริ่มเกม ก็เป็นเงี้ย ทำไงได้ผมตายรอบแรกต้องกินหมดเลย อ่ะทาน ทานหน่อย ทานหน่อยทานหน่อยผมว่าจะขุดถ่านให้หมดถ้ำไปเลยนะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว creeper นายอีกแล้วนะ เอาจริงคนแต่ฟ้าโกงโกงมากๆเป็นสายโซออนนะผู้ชมนะ ที่ เจ๋งเนี่ย มันเจ๋งจริงๆนะผมไม่ได้ล้อเล่นคือ ดูดีเมื่อกี้ผมโดนแดงระเบิดผมไม่เป็นไรอ่ะ คิดสภาพดิ เออบล็อก การเชื่อมบล็อกก่อน จีสุด ใช่อัจฉริยะเขาทำกันเนาะ จริงมันก็ควรต่ออย่างนี้นะ เอ้ยเหล็ก เยอะเยอะเยอะ ไอ้เลือเหล็ก แล้วทำการเอาเตาเผามาก่อนนะ เผาเตาเผาเผา นี่เราเผาเหล็กก่อนเลย จุดฐาน เราต้องทำชุดเกราะเหล็กนะผู้ชม ชุดเกราะเหล็ก แล้วก็จะออกเดินเรือเลยนะ ออกเดินเรือซันนิเวลเรามาดูกันว่าผมจะโดนเจ้าฮารีแดกหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็แจ่มอ่ะโอเคเราต้องทำโต๊ะครับไอ้โต๊ะครับเรามี มีเรือพร้อมเดินเรือ เราจะกลับมาจุดเกิดได้นานอยู่นะ เดี๋ยวเราต้องทำการครับอ่าเกราะ ไม่ใช่เกราะอีกเร็วเหรอ อีกเร็วเหรอ เกินไป เกินไปแบบนี้เกินไปแล้ว เออของบางอย่างก็ไม่เสียหายนะผู้ชมนะ อีกเร็วเหรอ ผมว่าไม่ไหวว่ะ อย่ามาพร้อมกันดิ เอ้ย แย่ว่ะ แย่จริงๆเลย ลูกค้าผมหายด้วยเนี่ยโอ้โหประเด็น ไม่เป็นไรเรามีไม้นะท่านผู้ชมเราต้องทำไม้อะโต๊ะครับ โอเคเราทำการโต๊ะครับแป๊บนึง โต๊ะเอ้ยเราทำอันนั้นไอตัวอะไรวะ ถ้าจำไม่ผิดทำอย่างนี้นะใช่ใช่ป่าวะ อ้าว เอาไงวะ ไอตัวนั้นน่ะไอตัวก่อท่านผู้ชม เกี่ยวลิตัน เดี๋ยวมาหมดอาวุธ อ๋อนี่นี่นี่ อ๋อ โอเคโอเคทำพิสูจน์ขออภัยนะผู้ชม ลิตัน เอาจริง จะทำเพื่ออะไรวะ ไม่ทำ ทำที่ก่อนดีกว่าเพราะว่าทำที่ก่อนดีกว่า เอาจริงเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยท่านผู้ชม มันโกงเงินไปแล้ว ถอนผลดีไหมเนี่ยรีผลได้ไหม ดูนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาใช้พลังฝนโกโลโลนะผู้ชมนะ ดูสูงมา ตายหาแน่บอกเลย โอ้ เหี้ยเละ เละท่านผู้ชม เละจัง ผลเนี่ยทำลายล้างทุกอย่างท่านผู้ชมยิ่งกว่าผลกุลากุลาอีกนะผมว่าไปไปมาเนี่ย แต่ว่าอยากได้ผลสั่นอยู่ดีแล้วต้องตามหาผลสั่น เอาจริงๆผลนี้ผมว่าไม่มีวันตายอ่ะผมว่าน่าจะชีวิตรอดได้จะถึง มันไม่เร้าใจเว้ยผลโลโลมันไม่ได้เร้าใจเท่าไหร่เลย จริงนะ ไม่เร้าใจเลย มันจะไปถึงตรงนั้นได้ไหมเรามาดูกันนะ F โอเคเราทำการเดินมาตรงนี้นะผู้ชม การกดหกแล้วก็กดห้าใช่ไหม เออคือคือคือเฮ้ย เอาว่าเหล็กเราแค่นี้แล้วกันนะ แล้วก็ทำการกดอีกที แล้วผมจะไปตรงนั้นยังไงนะผู้ชม ดูดิดูดิ โกงเกินนะโกงเกินนะโกงเกิน โกงเกินไปเร็ว เฮ้ยนี่ไงท่านผู้ชมเจอแล้ว แล้วผมจะออกจากที่นี่ยังไง <laughs> ยากเลยวะ บอกตรงนี้ก็มีนี่วะอย่างโง่เจม เนี่ย เนี่ย อย่าให้อาจารย์ต้องสอน โอเคเราเก็บพวกนี้ไปด้วยเลย ผมว่าทำการ ทำ เนื้อนะโอเค ทำการเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนเลย แต่เราค่อยเผาเหล็กนะเอาจริงมันผมไม่อยากใช้ผลนี้เลยว่ะ แม่งกูมันไม่เหมือนเอาชีวิตรอดด้วยเราแบบผู้ที่จะผลไม้ปีศาจนะผู้ชม แต่ว่าผมกินไปแล้วดิ เอาว่าเดี๋ยวผมได้ผลใหม่มันจะเปลี่ยนนะผู้ชมพูดจริงๆกูเราถ้าได้กูลากูลาจะเปลี่ยน เอาว่าวันวันแรกขอใช้ผลไม้ปีศาจก่อนแล้วกัน เย่ดิ เย่จัด เอา ลงไปเร็ว ลงไปเร็ววันนี้ สวย โอเคเราออกตามหา ทะเลแล้วเราไปทะเลเลยนะ ทะเลทะเลเราจะออกตามล่า ดูดิ ดู การทำลายล้าง นี่สินะความสามารถกับผลกุโลกุโล อย่าตาย โอเคเราก็ของฟูมากๆเลยนะอันไหนไม่ใช้ก็ทิ้งๆไป นะ จริงๆอ่ะพูดจริงเลยอันไหนไม่ใช้มันก็ทิ้งๆเรือเรือ เราเรือ ตบไปหนึ่งที โอเคนะผู้ชมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะใน อี พี หน้าเราจะมาต่อนะ แล้วคือ แม่งดักลอยเหรอ เอาว่าไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะผู้ชมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ บาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.